วันนี้นะครับสำหรับรายการรถนิยมของเรานะครับ เราจะพา คุณผู้ชมมาสัมผัส กับกลิ่นอาย feeling ของรถที่เรียกได้ว่าเป็น deluxe เป็น VIP จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นรถที่อยู่ในความทรงจำ เป็นรถที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยมาช้านาน ลงดูด้านล่าง คุณจะได้เห็น มุมมอง คุณจะได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่ชื่นชอบรถ ใน สไตล์เรโทรนะครับจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้เต็มๆกันไปเลย กับกลิ่น Crown นี่นะครับวันนี้เราต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ มาสู่บรรยากาศ
อ่าฮะ
meeting การรวมกลุ่ม
กลิ่น Crown พี่กลุ่มเราชื่อกลิ่น
อ่ะฮะ
Crown นี่ครับ
นี่ ผมติดมาด้วย
ด็อกเตอร์กาลาดอะ
นะครับ แล้วอย่างนี้ วันเนี้ย เราจะรีวิวกันยังไงพี่ให้ได้ครบถ้วนทุกคันที่อยู่ในกลุ่ม
คือเราแบ่ง
ไม่มีตกหล่นเลยนะพี่
โซนแล้วมีรถใหม่รถเก่า
ครับ
เดี๋ยวผมพาพี่ไปดูใหม่ๆมาดีกว่า
อ๋อแล้วค่อยไล่มาหาเก่าแต่พี่ลงสัญญาผมนะต้องทุกคันแล้วขอแบบละเอียดด้วย
คืออยู่ที่พี่ละอันไหนหล่อสุดพี่ไปก่อนเลยฮะ
อ่ะฮะ โอ้โหได้เลยครับ
คันนี้หล่อสุดเดี๋ยวค่อยดูทีหลัง
เอาละครับเราไม่รีรอนะพี่สตาร์ทเลยดีกว่าทางโซนนี้เดี๋ยวพี่มาพามาอีกคนหนึ่งแนะนำกันก่อน
อันนี้ประธานกลุ่มเลยฮะ
ประธานกลุ่มนะครับแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีครับ
เขาเป็นคนจัดตั้ง
ชื่อเอกนะครับ
อ่าฮะ
เป็นผู้ก่อตั้งกลิ่น Crown ครับผม
โอ้โหนี่สุดยอดนะครับวันนี้เซตแรกที่เราให้ดูกัน
ครับ
โซนนี้เขาเรียกว่าโซนแท็กซี่ญี่ปุ่นหรือว่าไงครับพี่
<laughs> ไม่
เขาเรียกโซนไงพี่
ก็ผมคิดในใจอย่างนั้นแหละครับน่าเหมือนแบบ
อ่ะฮะแต่ไม่กล้าพูดแต่ผมพูดไปแล้วไม่เป็นไรพี่
อันนี้รุ่นใหม่ๆเป็น generation ใหม่อะ
ของ Crown นะครับซึ่งพบเห็นได้ในบ้านเราสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทรายค่ะ
น้องทรายน้องทรายวันนี้มากับรถอะไรเอ่ยครับ
MS 132ค่ะ
พี่ประจักษ์ไม่ต้องไปไหนอยู่ด้วยกัน
ผมกลัวน้องเขา
MS
132ค่ะ
MS 132อ๋อวันนี้รหัส MS 132 133นี่เราดูให้ดูกันมีไหมพี่
มีจุใจอะมา100กว่าคันแต่เราคัดมาไม่ถึง100
โอเคครับโอ้โหนี่สุดยอดน้องทรายครับความภูมิใจกับรถ Toyota Crown MS 132คันนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างครับ
อยู่ที่ใจค่ะ
อยู่ที่ใจนะครับ
ใจน้องยังไม่ติดกระจกเลยอะกระจกยังหาอยู่
แล้วตอนเนี้ย ได้มานานหรือยัง
ก็ประมาณ4-5 เดือนแล้วค่ะ
อันนี้น้องใหม่อะเพิ่งจะเข้ามา
น้องใหม่ แล้วไม่คุยกับประธานแล้วตัดสินใจเข้ามาอยู่กลุ่มนี้ได้ไงครับกลุ่ม Crown ครับ
ใจรักค่ะ
ใจรักอ่ะฮะ
ตอนนั้นน้องบอกเลขาหล่อ
<laughs> เลขาหล่อค่ะ
เดี๋ยว
อ่า
ประธานใจดี
พูดถึงเรื่องรถ หน้าตาแบบนี้ ดูลักษณะยังไงชัดๆถึงเป็น MS 132ครับ
ให้ประธาน
มันจะแยกกันช่วงล่างมากกว่าครับ ช่วงหน้ายังดูไม่ค่อยออก
โอเค
ดูยาก
นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ MS 132ครับป๋าครับ
นี่ครับ พี่ป๋องครับพี่ป๋อง
พี่ป๋อง
นะครับอยู่สมุทรสาครนะครับหรือชื่อจริงก็ชื่อว่าที่ร้อยตรีนพรุตอำนวยชีวะ
ครับผม ครับผม
นะครับ บ้านแพ้วอำเภอแพ้วสมุทรสาครอันนี้เป็น MS 133วิธีที่จะดู
133
MS 133 นะครับอันนี้เซียนเลยครับดูเบื้องต้นนะครับไปดูคานท้ายชัวร์ที่สุดครับ
นี่อยากรู้พี่อธิบายหน่อยครับพี่ป๋องครับ
นะครับ
อันนี้คานแข็งอันนี้ปีกนกอิสระ
วิธีดู
แยกกันง่ายๆแบบนี้เลย
และอันนี้มี option พิเศษคือพวงมาลัยไฟฟ้าครับ พวงมาลัยไฟฟ้าเหมือน
อันนี้ขอดูเครื่องได้ไหมครับ ว้า
เครื่อง 2JVV ครับ
จริงๆแล้วธรรมชาติของตัวนี้เป็น J
5M ครับเป็น 5M
5M ยังไม่ถึง 7M ด้วย
5MP
5M
ยังไม่ถึง 5M นะครับ
แต่นี่เปลี่ยนเครื่องแล้ว
แต่เครื่องมันโบราณแล้ว
อันนี้สิ่งสำคัญเลยที่ผมอยากถามคือเจ้าตัวเนี้ย
ไอตัวนี้คือโฉมญี่ปุ่นหน้าญี่ปุ่น
จะเป็นไฟกลม
ใช่ซึ่งอยู่ในตัวแวนวากอน นะครับไม่ใช่หน้าแบบรถซีดานแบบนี้นะครับ
อ๋อ แสดงว่าเรามีการปรับแต่งมาแล้ว
แต่บล็อกมันลงตัวได้หมดเอามาใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงอะไรเลย
ครับผม
ครับ ครับ
สิ่งที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ132
ครับ
133แยกกันที่
คานแข็งกับคานอิสระ
คานแข็ง กับ คานอิสระ ปีกนกอิสระ
เบื้องต้น ครับปีกนก
โอเคครับแล้วผมสงสัยครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ไว้เติมเวลาฉุกเฉินครับจากเกาหลี
โอ้มาจากญี่ปุ่นด้วย
ไอ้ญี่ปุ่นและเกาหลีเนี่ย
อันนี้ อ๋อจริงอันนี้นี่เรื่องจริงเหรอครับหรือว่าฉุกเฉินเฉยๆโอเค
ไม่ไปเจอที่ชายหาดมา
เฮ้ยถ้าเป็น132เนี่ยตัวภายในจะเป็นสีแดงเป็นกำมะหยี่แดงมั้งครับหรือว่า
มันแล้วแต่อันนี้จริงๆมันเป็นกำมะหยี่มีทั้งหนังทั้งกำมะหยี่ครับ
อ๋อโอเค
อันนี้คือพวงมาลัยไฟฟ้าหรือเสียบปั๊บมันจะทำงานอย่างนี้
โอ้นี่หุยแจ่มมากเลยเดี๋ยวทีมงานมาดู
นี่ครับนี่ครับ และ เวลาดึงออกครับดึงออก
ดูเงานะครับดูนะครับปุ๊บ อ๋อนี่ครับพวงมาลัยไฟฟ้า
แล้วเสียบกุญแจมันก็จะปรับที่เรา
เสียบเข้าไปมันจะปรับปุ๊บ
memory ไว้ครับ แค่นี้
โอ้โหนี่เป็นไงครับสุดยอดนะครับสำหรับ
ครับ
MS 133คันนี้
ครับ33ครับ
เฟี้ยวมากขอบคุณมากครับพี่ป๋อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่ได้ความรู้
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ตัวนี้
MS 133ครับ
133เช่นกัน ลักษณะพิเศษคือเรามีการ
ใส่ชุดแต่งครับผม
ใส่ชุดแต่งแบบนี้เรียกว่าอะไรครับ
ชุดแต่งตัวนี้ทางร้านมันเป็นของไดอาน่ามาดัดแปลงเอา
ไดอาน่าดัดแปลง
ครับ
เอานี้ความพิเศษอยู่ที่อะไรบ้างครับเครื่องยังเป็น
ก็แต่งแนว VIP ก็
5M
เครื่องเป็น
อยู่วะครับ
2J ครับ
อ๋อ 2J แล้วเปลี่ยนแล้ว
ครับเปลี่ยนแล้ว
เรียบร้อยอ๋อโอเคอ่ะได้มานานหรือยังครับ
ตัวนี้ได้ประมาณ5 ปีแล้วครับ
5 ปี ตัดสินใจมาอยู่กลุ่มนี้เพราะอะไรครับ
ก็ ชอบด้วยแล้วก็นุ่มขับสบาย
อ๋อนุ่ม feeling ของ Crown
ครับ
เฮ้ยทีนี้อยากรู้แต่ละคนจะมีคำถามของแต่ละคน feeling ของการขับ Toyota Crown เนี่ยถ้าเทียบกับรถเก่าทั่วไปเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
เพราะว่าการ ความนุ่มนวลมันต่างกัน
กับรถเก่าที่เป็นรถขับหน้านะ
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็
นุ่มนวลกว่า
ถ้า120ก็คันถ้า
นิ่งๆ
สบายครับ
โอ้โหเรียกได้ว่างั้นเลย
เหมือนขับอยู่ 60ประมาณนั้น
โอ้โหนี่ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับนี่ครับ133นี่คันนี้มาถึงคันต่อไปครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ รัชกิจครับ
พี่รัชกิจนะครับชื่อเล่น
พีอาร์ครับ
พี่แอดนะครับพี่แอดตัวนี้133โอ้โหนี่เป็นอิสระเหมือนกันนะครับอันนี้กลัวคนไม่รู้ว่ามีเทอร์โบหรือไงครับพี่
ครับ 3133
ไอ้อินเตอร์มาแบบ
อินเตอร์หลอก
โห นี่ บล็อกนี้นะครับ 1J โบใช่ไหมครับ
เจโบครับตัวเดียวครับ
โบเดี่ยวด้วยนะครับโอ้โหพี่ setup อย่างนี้นี่ ราคาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพี่เฉพาะค่าสายค่านู่นนี่นั่นแบบของแต่งเรียกได้ว่าสูตรสำนัก
ครับ ครับ
ของการทำเครื่อง J อันนี้ก็สุดตัวหนึ่งเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วความภูมิใจของเจ้าตัว
ตัวหนึ่งทีเดียว
Crown คันนี้เป็นไงพี่ สำหรับความรู้สึกของพี่อาร์ตครับ
ความเร็วสูง ขี่ได้ครับ เทียบกับรถอื่นมันเอาไม่อยู่
ใช้งานในชีวิตประจำวันจริงได้
ได้
นุ่มนวล
นุ่มนวล
แล้วสำหรับคนที่มีโตโยต้า Crown ส่วนใหญ่ทำไมทุกคนที่จะเวลานึกถึงเครื่องที่จะเปลี่ยนต้องเป็นเครื่อง J พี่
มันเป็นบล็อก6สูบอยู่แล้วเครื่องเดิมก็เป็น6สูบ พอมันเป็น J ก็เป็น6สูบมันลงได้เลยไม่ต้องแปลง
เอ้ยขายึดแท่นเครื่องอะไร
ตรงเป๊ะ
อ๋อเป๊ะเลย
ตรงกันตรงกันทั้งหมดไม่ต้องแปลง
แล้วมันมี Crown ที่เราจะดูต่อไปเนี่ยมีรุ่นไหนที่มันเป็น J ธรรมชาติมาเลยไหมพี่
J ธรรมชาติมาเลย ไม่มีครับเพราะว่า
ยังไม่มีใช่ไหมพี่มาสุดที่ประมาณ
รุ่
7M ใช่ไหมพี่
นนี้สุดที่ 7M ยังไม่มี J
อ๋อ 1 MS 133เนี่ยสุดที่
ธรรมชาติยังไม่มี
7M
7M ใช่ครับ
ยังไม่ถึง J
ใช่ครับ
แล้วมันมีตัวไหนที่ขึ้นมาอีกไหมพี่ของ Crown ที่เป็น J ธรรมชาติเลยมีไหม
เป็น JZX ละ
อ๋อโอเคเป็นอีก
เดี๋ยวต้องไปอีก step หนึ่งเป็น JZX ละเป็นรุ่นใหม่กว่า
step หนึ่งโอเค โอ้โหวันนี้ได้ความรู้ไปกับพี่แอนนะขอบคุณพี่แอนมากครับโอ้โห
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
เครื่องสวยสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ใหญ่ครับผม
ใหญ่นะครับใหญ่วันนี้มากับตัว
ครับผม MS 132ครับ
MS 132ตัวนี้จะเป็นคานแข็ง
ครับผมการแข่ง
รู้สึกน้อยใจไหมคานแข็งกับอิสระ
ก็นิดนึงครับ
ต่างกันไหม นิดนึง
เขาน่าจะนุ่มกว่า
อ๋อเขานุ่มกว่าแต่ของเราแข็งกว่าไม่ต้องกลัว
อ่า ของแข็งครับ
ของแข็ง <laughs> แล้วความพิเศษมีการตกแต่งอะไรของเรามาบ้างครับ
ก็มีก็ชุดแต่งครับ
คันนี้ครับ เหมือนคันนี้ป่ะ
ใช่ครับแต่ว่าผมตัดออกนิดหน่อยเพราะว่ามัน
กลัวไปขุดดินเหมือนพี่เขา
ใช่ครับผมพูดดินหลายรอบแล้วต่างหาก
นะครับ <laughs> เลยเอาออกไปใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็มีการตัดออกแล้วก็มีภายในครับ
โอเค เอาภายในโชว์กันหน่อยครับมาครับมีอะไรครับ
ก็ทำตกแต่งทั้งหมดครับข้างใน เป็นสีแดงดำครับ
อันนี้เย็บ หนัง PVC ใหม่หมด
ครับผม
ได้คู่ด้วยเฟี้ยวฟ้าวนะครับอันนี้จริงๆแล้วอยากได้แนวไหนที่เล่นแบบเนี้ยอยากเป็น VIP เหรอ
ตอนแรกจะเป็น V ครับแต่ด้วยนิสัยครับขับเร็วขุดดินบ่อยๆ
อ่ะฮะ ขุดดินบ่อย
ผมเลยแบบ
เลย
ไม่ผมคงมาผิดแนวอะไรเงี้ยใช่ใช่
เรื่องอย่างลักษณะนิสัยการขับของเราด้วยเราก็เลยคิดว่าเอาให้เหมาะกับเราดีกว่า
ใช่ครับผิดแนวอย่างนี้
สวัสดีครับป๋าครับป๋าชื่ออะไรครับอาวุโสสุดใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
ประธานอาวุโส
พี่ประธานอาวุโส
รันครับลุงรันครับลุงรันอ่า
ลุงรันนะครับลุงรันวันนี้ลุงรันมากับ
MS 133ครับ
133ความพิเศษของรถลุงรันที่เราเป็นรุ่นเก่าในกลุ่มมันคืออะไรครับพี่หรือว่าอายุเยอะกว่า
ใช่
คน
นั่นแหละแค่อายุ
อายุแล้วครับอ่ะฮะ
รถเหมือนกันปีเดียวกัน
แล้วนี้เครื่องยังเป็น
เครื่อง 1J บวก 1J ครับ
1J โอ้โหนี่เมื่อกี้ดูรถพี่แอดไปแล้วอันนั้นเทอร์โบ
เทอร์โบ
อันนี้แบบไม่ต้องโบ
ไม่ต้องโบครับ
โอ้โหนี่โอ้โหนี่เป็นไงครับแก๊สด้วยนะครับนี่อันนี้ทำร้านเด็กแว้นตรงนี้ป่ะครับพี่ไอที่เป็นเคฟล่าใช่ไหม
แม่ไม่ใช่ ทำแถวซอย 77
<laughs> โอ้โหนี่แล้วการขับขี่สำหรับตัวนี้
feeling นุ่มนวลดีฮะ
133อยากจะบอกน้องๆที่อยากจะเล่นใน body 132 133คุณควรเริ่มจากอะไรก่อนบ้างครับลุงรันครับ
เอาเป็นว่าใช้ไปทำไป
ลุงรันมีแนวคิดแบบนี้
ใช่ใช้ไปทำไป
ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
อะไรเสียเราค่อยเปลี่ยนอะไรเสียเราค่อยซ่อม ถ้ามาทำทีเดียวเลยมันเยอะ
แล้วงบประมาณมันจะ
แล้วก็มันจะท้อไม่อยากเล่น ต้องค่อยๆทำ
นี่แหละครับเป็นแนวคิดปรัชญาของคนเล่นรถในยุคเก่าอย่างลุงรันค่อยๆเรียนรู้แล้วเราจะค่อยๆรักกันไปเรื่อยๆ
ครับไม่ท้อไม่ท้อ
แต่ ถ้าท้อเมื่อไหร่ก็เสร็จคนในกลุ่มนะครับก็
ท้อมีไว้ให้ลิงถือ
อ้าวโอ้โหมีมุกด้วยขอบคุณมากครับลุงรันครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่บุญมีใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับพี่บุญมีครับรถพี่บุญมี เป็นตัวไหนอะไรยังไงครับแต่ทำไมดูหน้ามันแปลกๆ
เป็น MS 133 ครับ อันนี้แปลงหน้ามาครับแต่ยังหาแนวตัวเองไม่เจอ
จริงๆแล้วมันเป็น
MS 133
MS 133นะครับแต่มีความพิเศษคือนี่
อันนี้เป็นของวากอนเป็นของอีกตัวหนึ่ง
ของวากอนที่เขาเรียกกันกรอบป้ายฟันหนูใช่ไหมครับ
ครับ
มีเราแปลงครั้งหน้าเลยป่ะพี่
บางอย่างมันลงกันได้ครับ
เอ้ยแต่บางทีผมว่ามันยังขาดเกินนิดนึงนะจริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยนทั้งอะไรครับมันถึงจะ
ใช่ครับ จริงๆตอนแรกแต่งมาเป็นแนว VIP
ครับ
แล้วทีนี้เบื่อ ก็เลยอยากจะกลับไปแนวคลาสสิกเดิมๆครับ
ก็เลยมีการ เขาเรียกยำข้ามกันนิดนึง
ข้ามสายพันธุ์
อ๋อโอเคนี่ลักษณะสำคัญนะครับนี่สังเกตไว้อย่างนี้เป็นของตัวแวนนะครับซึ่งเขาเรียกได้ว่า มันมีการผสมผสานจริงๆการเล่น
ครับ
Crown เนี่ยเขาบอกว่าหลายๆรุ่นหลายๆอย่างมันสามารถใส่กันได้เลยแล้วแต่ความชอบของเรา
ใช่ บางตัวก็ต้องแปลงเยอะแปลงน้อย
นิดนึง โอเคขอบคุณมากครับพี่บุญมีครับยังไงครับพี่ประจักษ์
ผมลืมว่าเพิ่งชาร์จถ่านเสร็จ
โอเคครับอันนี้เป็นไมลอย
เป็นเปิด ไวเลสเรียบร้อยแล้วครับ
เอาไวเลสโอ้โหพี่
แล้วผมต้องถือด้วยป่ะ
สุดยอด
ก็ดีครับ
ทำไมไม่เอามาตั้งแต่คันแรกพี่
เพิ่งนึกได้
เพิ่งนึกได้
เพิ่งชาร์จแบตเสร็จเมื่อกี้
โอเคอ่ะมาพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมไม่รู้เลยว่าผมเป็นพิธีกรหรือพี่เป็นพิธีกรนะครับอันนี้แยกกันไม่ได้แล้วพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อพี่อุ๊ดครับแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
เอาผมหมอโดมครับจากรายการรถนิยมครับครับผมอันนี้จากรายการ
โอเคครับ ครับผม ครับผม
Crown ใช่ไหมครับ
จากรายการกลิ่น Crown ครับผม
โอเคตัวนี้
ตัวนี้เป็น MS 133นะครับแต่ข้อแตกต่างจากที่เราดูจาก
133
MS 133 หลายๆคันมาเนี่ยคันนี้จะพิเศษกว่าตรงที่หน้าเนี่ยเป็น137
ครับผม อ๋อ137
อ่าฮะ
137เป็น JZ แล้วป่ะพี่
137เนี่ยคือเครื่อง7M
7M
อ่าฮะ
ทำไม 7M ถึงไม่ค่อยเข้ามาในบ้านเรามันจะมาสุดแค่ 5M พี่
คืองี้เพราะว่า1เครื่อง 7M
ขออนุญาตดูเลยได้ไหมพี่
ได้ครับตัวนี้เป็นเครื่องจริงๆแล้วตัวนี้เป็นเครื่อง 1J
ครับผม
นะฮะเครื่อง 1J
แต่บ้านเราที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าตัวเฮ้ยโอ้โหพี่อันนี้คือตัวล็อก
อันนี้เป็น อาวุธเจได
อ๋อพี่เจไดนะครับผม
อ่าฮะ
เป็นของโยดานะครับ
ครับผม
อ่ะอธิบายกันนิดนึงพี่
ตัวนี้นะครับถูกแปลงหน้าจากหน้า133ปกติมาเป็นหน้า137นะฮะเนื่องจากความไม่รู้บวกกับความเห็นว่ามันสวย
ครับ อ่ะฮะ ครับ
นะซึ่ง
ก็เลยเกิดรูปแบบใหม่ขึ้นมา
เกิดเป็นรูปแบบใหม่จริงๆแล้ว มันก็มีหลายๆคันที่เขาทำแบบนี้
ครับ
นะแล้วจะมีบางรุ่นด้วยที่เขาแปลงไฟท้ายให้เป็น137ด้วย137 1ที่ไม่เข้ามาบ้านเราเพราะว่าตัว137เท่ากับเครื่อง
ครับ
3,000 ซีซี ในตอนนั้นเนี่ย มันกินน้ำมันเยอะ รถรุ่นนี้จะมีขายเฉพาะในญี่ปุ่นหรือไม่ก็ส่งไปที่รัสเซีย
ครับ โอ้โหนี่ความรู้แน่นพี่เดี๋ยวไปคันต่อไปพี่หัวผม
เอางั้นเลยเหรอ
เอางั้นเลยพี่
โอเค
มาข้ามคันต่อไปเลยครับเชิญครับ
อ่ะ
ชื่อเปาครับผม
เปานะครับ
ครับผม
ตัวนี้ให้ผมทายตัวนี้น่าจะเป็น JZ ละ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ชื่อรหัสอะไรเต็มๆครับ
เป็น JZS 133ครับผม
JZS 133เพราะว่าเครื่องนี่เป็น J ธรรมชาติ
เครื่องเป็น J เลยใช่ครับผม
แต่ถามต่อไป ทำไมถึงไปเปลี่ยนเครื่อง เปิดดูเลยนี่ก็ยังเป็น J เหมือนกัน
ใช่อันนี้ต้องใช้อาวุธเจไดไหม
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะว่าการบริโภคครับผม
บริโภคอ๋อ 3,000 ซีซีเปลือง
<laughs> ครับผมเปลืองครับ
มาเป็น 2,500 แทน
เป็น 2,500ก็แทนโดย VVTi เข้ามาแทน
โอเคแล้วกำลังมันลดลงหรือว่ายังไงครับ
กำลัง เท่าที่ผมดูในเบียดเบียดกันครับผมไม่ต่างกันมาก
เบียดไหม แล้ว
ใช่ครับ
พวกการข้ามพวกเนี้ยแท่นเครื่องต้องเปลี่ยนไหม
เจส่วนมากด้วยกันได้หมดครับ
มันมีแข้งหน้าแข้งหลังอ่ะ
ถ้าข้างหน้าข้างหลังอยู่ที่ว่าจะไปวางกับ body อะไร
ใช่ครับ
ครับผม
แข้งหลังก็ส่วนมากก็จะไปอยู่กับทางพวกวอลโว่
อ๋อโอเคโอ้โหนี่ เป็นไงนี่ได้เห็นไปแล้วนี่คือ body พื้นฐานที่เป็นเจธรรมชาติ
ครับ
เรียกได้ว่าอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอเคอ่ะพี่ขออนุญาตไปคันต่อไปขอบคุณมากครับขอบคุณครับตัวนี้เป็น
ขอบคุณมากครับผม
body อะไรยังไงครับ
เป็น JZS 133 ครับ
JZS นะครับก็จะเป็น
ครับ
J ธรรมชาติแล้ว
J ธรรมชาติ
อันนี้เปลี่ยนเครื่องมาครับถือว่ายังเดิมอยู่
เดิมๆครับ
คันนี้เดิมสนิทครับผม
โอ้โหยังเดิม ต้องรีบดูเลย
ครับ
นี่นะครับสังเกต ผมว่าเวลารถที่มันเป็น J ธรรมชาติเดิมติดกับรถมาเนี่ย องค์ประกอบทุกอย่างสายไฟหรือว่าสายอะไรต่างๆมันจะลงตัวนะพี่
ถูก
ครับ
เพราะมันเป็นเดิมโรงงาน
ต้องครับผม
แล้ว feeling การขับที่เป็นรถเดิมๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ ที่ซื้อก็คือพยายามจะให้มัน ใกล้เคียงกับ 20 ปีที่แล้วมากที่สุด ครับเพราะนั้นทุกอย่างจะเซตด้วย อะไร standard
โอ้โหนี่
ครับไม่ว่าโช้คหน้าโช้คหลังหรือ สปริงอะไรก็แล้วแต่จะพยายามให้มันเดิมมากที่สุดใช่ครับ
กลับเดิมมากที่สุดโอ้โหนี่เขาเรียกว่าคนรักรถเดิมเลยของแท้ๆเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ครับผม
ต้องบอกนะครับวันนี้เรามาที่กลุ่มเนี่ยเราจะมี
นี่นะของ
ประวัตินะครับของ
นี่ครับ
Toyota Crown แล้วก็ประวัติการก่อตั้งของกลุ่มซึ่งอันเนี้ยเราขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเพราะมีหลายคัน
ใช่
แต่ก็บอกว่าเนี่ยเป็นการ meeting ที่มีความรู้ที่สุดแล้วเพราะเด็กรุ่นใหม่หรือว่าใครต่างๆที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มก็จะได้เห็น ความเป็นมาต่างๆของรถแต่ละรุ่นด้วยโอ้โหนี่ถือว่าทำการบ้านมาเยี่ยมมาก
ครับ ครับ ครับ
ใช่ครับปีหน้า
แล้วก็มีรูป meeting ของกลุ่ม
คราวหน้าเนี่ยเรามี flowchart ด้วย
อ่ะฮะ
flowchart ด้วยว่าใครเป็นใครอยู่ในกลุ่มมากี่ปี
อย่างนั้นเลยพี่ โอเค อ่ะได้เลยครับผมอ่ะตรงนี้นะครับปิดเบรกไปก่อนกับเจ้า Toyota Crown นะครับกับกลิ่น Crown ในเวอร์ชันแท็กซี่